เอาเหี้ยกูอัดเกมแล้วนะเว้ย เดี๋ยวนะขอปิดเสียงแป๊บนึง
เอา
ขอผ่อนเสียงก่อน
ทำไมยิงไม่ได้วะ เอา
ไมโครโฟนเสียงดนตรีเสียงพูด
ทำไมกูกดแป้นไม่ได้วะ แป้นพิมพ์กูเป็นควยแล้วเนี่ย เอ้า ที่กูกดแป้นไม่ได้นะ
ฮะ
กดใส่ skill ไม่ได้ทุกทุกอย่าง
เอา เหี้ยมึงขยับแป้นพิมพ์ใหม่ดิไอสัตว์
มันได้มันคลิกมอได้อยู่แค่คลิกแล้วไปใส่ skill ไหม แต่มันกดใช้แป้นพิมพ์ไม่ได้
เอามึงขยับแป้นพิมพ์ใหม่ดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยววะ
แบ็ค แบ็คของมึงแหลกปะเนี่ย เฮ้ยบักควยมึงไปน้ำควยเลย ตายมึงตายมึงตายกูว่าแล้ว
แต่เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ
เอ้าผู้ใดเขาไปแจกวะ
แบ็คแบ็คแบ็ค แบ็คโคตรแจกเหี้ย แบ็คเพิ่งแจกไอ้สัตว์
เอาแม่งกูเฮียนี่อ่ะกูสู้ผู้ใดเลยวะ
แบ็คเอ้ยอย่ามึงไปขยับแป้นพิมพ์มือดีๆดิ
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ดูบอกกู sniper เฮียของของ
ว่าเป็นแสดงที่หายตัวของยาเฮ้ย
เฮีย ยิงแม่งไอ้แบบ ยิงแม่ง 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 ยิงแม่ง
เป็นโคตรลาวไอ้เหี้ย
เฮียมึงรู้บ่ขึ้นไปอาร์มสตองไซโคเจ็ตอาร์มสตองมึงรู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ยิงแม่ง
มามามาแล้วได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้โหลด เกมไว้ โอ้แบ็คมึงอย่าพึ่งดิเพื่อน
ยิงแดกแม่ง ออกแบกมันได้มานอกวะ
เออไปโคตรเกีย
เสียแล้วไง
โคตรกาวอะ แบ็คโหดนะเว้ยเรียวโนน่ะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ออกของว่ะ อะไรวะเนี่ย
เอาปวนมาเลย
โอ้โอ้ <laughs> ยามเอาตัวเลยมึง โหดปะเนี่ยตัวนั้นอ่ะเอาตายมึง เอาแล้วไงเอาไปแม่
เสียวสัตว์เจ้าคนเด็กแว้น
ไอ้แบ็คมึงไม่ต้องหวานไปก็ได้เพื่อน skill นอกมึงอะ ไอ้แบ็คแม่งไปไหนมาคนเงียบเลยสัตว์ กูพูดอยู่คนเดียวนะเนี่ย
เออ
อะไรวะ
มึงได้ยินกูไหมเนี่ย
ได้ยินดิชัดเลย
เจ๊
เออ
แบงค์หายหัวไปเลย
ไม่รู้วะ
นี่เนี่ย
ไอ้ เสียงหล่อ
กูอ่ะนั่นมันเงียบบอกสัตว์ได้ กูฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยให้บอกกี้นะสตันให้มันก็สกิลสองกับกิวสกิลหนึ่งแล้วสกิลสองสกิลสองสกิลสอง
เฮ้ยเฮ้ย
มึง มึงมีตัวเฮียอะไรมึงมึงมึงทำอะไรได้กูถามมึงดิยาเพื่อน
ตายแรงได้บนนอกว่าเกิดอยู่เด้อมึง
กูกลัวอยู่
กูเกิดกูแสดงการด่างมึง
เฮียยิ่งไก่ก็ฟินครับ
เห็น เยี่ยมได้ยินบ่
รัว
ยามึงอย่าหยุดกากแล้วเพื่อนมึงหยุดโป้ได้ละไอ้สัตว์ ตายมึงมาแข้งมาควย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเปิดแม่เปิดแม่
มึงก็เปิดไอ้สัตว์ มึงเปิดเลยแบ็คมึงเปิดเลยเปิดเลย ไปเร็วเกิน
โอ้ยมึงเล่นได้ก็ได้
มึงทำเร็วเกิน บักยาแม่งกระสุนแม่งเหมือนในเรื่องฟูรี่เลยวะไอ้สัตว์ ตาย แข้งตาย ไอ้เหี้ยแม่งรัดไอ้สัตว์ <laughs> อันนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับเสียงเกมแป๊บ โอเค ไม่ได้ยิน อือฮึ อย่า เงียบอีกแล้วพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยแอปเนียนชิบหาย ไอ้แบ็คโอ้โหมึงอย่ารีบดิวะ
เฮ้ยโดนมันเลยโดนมันแล้วเอาแมงไม่ถึงอีกไอ้เหี้ย
เอ้ยเอาเลยเอาดิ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  โดนโดนเออโดนวะ
โดน
เอาอะไรวะเฮ้ยตาย
เออเจ็บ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 โว้ยมัน
ไอ้สัตว์เอ้ยกลับมาแบ็คมึงกลับมามึงกลับมา อย่ามันคุย เออยิงมันยิงมันฟูรี่ฟูรี่
ตอดอย่างเดียวกู
ฟูรี่ฟูรี่
สายตอดเนี่ย
ฟูรี่ ยิงให้มันถูกน้อยเฮ้ยตอดมึงอะ <laughs> ฟูลี่ฟูลี่
ดูความแม่ เหลียว
<laughs> ฟูลี่ <laughs> แบ็คแบ็คไม่แบ็คใกล้ๆเนี่ยมึงไม่เอาวะ โอ้แบ็คมึงเอ้ย <laughs> ฟูลี่ฟูลี่ เท่ไว้สัตว์ตอนเนี้ย
ยายาเอาเอาเอา
อย่ามึงนอนแล้วมึงเพื่อน
เออเข้ากูแล้วมันเข้าดีเข้าดีเข้าดีสวย
โอ้ยกูตายเลยกู กูไม่ตายไอ้เหี้ยโหดร้าย ตีแบะตีแบะ
ไม่ ไม่ยังไม่ยังไม่ยัง ไม่ยัง
<laughs>
อะไรยิงแม่งอะไรยิงแม่ง
เอ้ยนี่มันทำไมเล็กลงวะ
โอ้ยมันตายแล้วกู
คุยมึงกากอยู่แล้ว ขอรองเท้าดีกว่า ยามึงตายเยอะมากเลยนะเพื่อน
ตายสอง
เออตายสอง <laughs> มึงดูแบ็คคาได้ตัวหนึ่งนะเว้ยเฮียคนโหด
เหี้ยกูบอกแล้วกูเล่นสายนี้เบิดเบิด ไปไปเมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้
ใหญ่
แบบ
เอากูโดนไอ้เฮ้ย กูเปิดแต่กูไม่ได้อะเป็นไรวะ
กูเอาแดนตีแล้วมึงเงือบเงือบแท้
เอ้ยกูกูได้ไอ้สัตว์โอ้โหข้อของแท้แบ็คออนแบ็คเอาดิแบ็คเอาดิเออกูไปละ กูไม่ช่วยนะ <laughs> ตาย ตาย
ไปแล้วกู เออกู
ตายมึงตาย ตายมึงตาย ได้หนึ่งเฉย
ตายแล้วนะเว้ยเกมมึงดูถูกว่าได้
เฮ้ยกูฆ่าได้หนึ่งเหมือนกันนะเว้ย มึงต้องแอบเนียนเลยเพื่อน ทำไมกูดูอย่างนี้กูแหลกวะ เสียงมันโคตรมั่วเฮีย Shadow Blade ไปคุยเพิ่งรัด โอ้แม่งมานากูหมดเลยเฮีย
โอ้มึงขวดกับกินมึงบ่นที่อะไรบ่นที่อะไร
หมดคุยแล้วมึง
อยากโดนยิงเบ้าเบ้าหน้าบ่
เอายิงมาดิ
โอ้ผู้หลีเอ้ผู้หลู
บรู้เว้ย เอาแม่เอาแม่เอาแม่โอ้ยอะไร
เห็นว่า ไวแชทนี่
ย่าย่าตรงนครไปหรอก
หมอศิล
มึงมึงมึงรู้ว่าลูกน้องกูซื้ออย่างซื้อเมาเซอร์เว้ย
หมอเซอร์ หมอเซอร์หมอเซอร์
เมาเซอร์เว้ย
อะดี
รู้เหรอว่าเมาเซอร์เป็นใคร
ไอสัตว์กูได้ เออกูลดแม่งลดมานากูไอสัตว์ มันลดมานากู โอ้ เฮ้ยช่วยกูหน่อยไอสัตว์โอ้โห
ตายแล้วเหี้ย
ยามันก็มึงไม่ช่วยกูอ่ะเพื่อนแบ็คไว้ดิเอ้าแบ็คมันได้
ตายเหี้ย ตายมิ่งเหี้ย
แบ็คมันโคตรแสบ
เออเฮ้ยถามถามถามมึงถามมึงถามมึงถาม
มึงอาจจะตายคุย
ยิงกูไม่เข้าเว้ยการกายภาพไอ้สัตว์ เออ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 
เอาอีเหี้ยนี้มาฆ่ามึงเพื่อน ควาย <laughs> แม่งลดมานากูเฮ้ย อือหือ
แรงว่าซอยกูมึงแบบ
ช่วยเหี้ยอะไรมึงดูมึงสองตัวมาฆ่ามึงอะ มึงกากเอง
ห้าร้อยแมงห้าร้อยดูห้าร้อยแมงแหลมเนี่ย
บอกแบ็คเปิดดีแบ็คเปิดโหด แบ็คเป็นภาพเลยแบ็คเป็นภาพแล้ว
มึงลองเฮีย
กูหนักใจมึงมากเลยหนักใจแทนที่บ้านมึงมากเลยเพื่อน <laughs> อย่าอะไรมันก็ตายเพื่อน
ยิงตอดเนี่ยสายยิงตอดประกาศเอากูว่าให้ดับเบิลขอขอได้ปะขอได้ปะ
<laughs> ไม่ให้
โมมา ให้ให้โมมา
ไม่ใจไอ้ขี้เหนียวไอ้สัตว์
ยิงตอดมันเจ็บ
พยา skill ต่อมึงเนี่ยมันแรงตาม damage ป่าวะ
บอกแม่เชี่ย เออแรงตาม damage
สัตว์
ย่าใจเย็นย่าใจเย็นอยู่ในป้อมย่าใจเย็น
ยาแม่งชอบเล่นอย่างเงี้ย
เอากูอยู่ในป้อมกูยืนนิ่งในป้อมนั่นเลย ยืนป้อมยืนนิ่งเลยเราป้อมเลย
ยาแม่งก็กากอย่างงี้ไง
ใครเข้ากูมึงสกิลหนึ่งเลย
เอ้ยเอ้ยกูโดนแล้วสัตว์
นั่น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 
<laughs> อย่าโดนแล้วกูโดนแล้วโดนแล้ว ตอดไปตอดไปเพื่อนตอดไป
มึงกัดไก่โพด
เออเอาใกล้ๆหน่อย อ่าโดนแล้วนะ
เออป้าแมงพากูเทียเดียวไอ้เหี้ย
เห็นไหม เห็นปะเห็นไหมคนโง่อย่างเงี้ยรู้ออกแล้ว
กูแม่งโคตรบาปเลย
แบ็คเอาดิแบ็คเข้าดิเข้าดิ เข้าดิเข้าดิ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย แบ็คเข้าเลย เอาเลย ไอ้เฮียแบ็คแม่งโหดสัตว์คุย <laughs> เอ้ยเกือบตายโอ้โหกลับแป๊บ อือหือเมื่อกี้กูเข้ากูได้ค่าไหม
มึงดูศพแม่งศพแม่ง
ควาย
โอ้
สัตว์ <laughs>
พุ่งกว่าทัน
ไม่อยากมึงเล่นยังไงกับมึงเนี่ยเพื่อน
กูโหดด้วยสัตว์
หมดที่อะไร
กูฆ่าได้ทั้งสอง
เออกูฆ่าได้สามไป อัพเกาะครับตอนนี้อัพอย่างเดียวอะ มาแล้ว
แม่งมัน
ยางยางมันโคตรต่อเลยเพื่อน ต้องเจอแบ็คเข้าแบบเมื่อกี้แม่งยังโหดไอ้เหี้ย โอ้แบ็คมึงออกของอะไรของมึงเนี่ย
ไป
มึงออกของอะไรมึงเนี่ย เอาให้มันชัวร์หน่อยดีวะ
รอดูรอดู
สองโหช้าช้า
<laughs> ไอ้แบ็คเอาใหม่ดิแบ็คเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ รอเข้ารอเข้าใหม่ แบ็ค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 โอ้โหไกลเกิน เอาไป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 
เราไม่เอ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 า ตายเถอะตายกู
แบ็คใจเย็นแบ็คใจเย็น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 
กูได้ขาเจอวะ
โอ้กูตายกูตาย โอ้ย ไอสัตว์โคตรโหดเลยกู ไม่ตายฮะ <laughs> แช่งแม่งกากที่ผายไอ้เหี้ย
ยิงแม่ง ยิงแม่ง
ยา
เออเออเออ
ยาควาย แบ็คเอามาแบ็คโอ้โหเหี้ยโหดชิบหายเลยพวกมึง เออแบ็คเอามาก่อน กูลังไปกูลังไป คุย ได้แต่ลาดละมึงอะทารอดเอ้ย แข้ง สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอ้รถ
มันจะเอากูไอ้เหี้ย
โอ้ไม่เอากูเนี่ย มึงดูมานากู โคตรพระอภิมหาลังการรถ
ตายตายเออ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 เดี๋ยวมีคิวปื้ม
กูไวครับกูมาทางสายน้ำ
ตายเหี้ยกูไม่ตาย
<laughs> มาทางสายน้ำกูพิ้วเว้ย เฮ้ยตายมึงแข้งกูไม่ช่วยครับ
แข็งเอา แข็งไม่เอาอ่ะแข็งเอาเลยก็ได้ก็ได้
อืมช่างมึงอะ โอ้เจ็บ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  ว่ากูตายเนี่ยกูว่าละ แบ็คโหดแบ็คตีทีนึงแบ็คแบ็คตาย <laughs> เอ้าชาร์เบตนี่หว่าเรียกว่าแบ็คยิงโอ้โห
เอาแม่งตายห่ามาได้ยิงกู
เพราะมึงอะยามึงกากเกินเพื่อนเป็นอย่างนี้แหละ
ตีแม่งตีแม่ง
เอาเชียอะไรดีปะ วินวอล์กยังไม่สำคัญ ขอเป็น
เมืองซับไปไกลหาได้แห่งเมือง
ชาเกียนเฮดก่อน อะไรมึง มึงพูด
เราได้เป็นกิโลเนี่ยกูรู้
อะไรอะไรยิงดิยิงดิอ่ะยิงดิ เป็นกิโลข่วยอะไรวะ
ฝั่งปอมนี่ไง กูหวานให้กูเลยเออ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 
ตาย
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 ตายเลย
ไอ้เหี้ย แบ็คแบ็คเอาดิแบ็ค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 ไปไหนเนี่ย
เอากูไปเห็นมันเราเด็กกูเลยบ่ย้อนไป
รอเลยเพื่อนรอเลยรอเลย แบ็ครอเลยแบ็คเพื่อนโอ้ยมันตอดมันตอด หนีกันหนีกันกูไม่สู้วะเนี่ย กูไม่สู้วะเนี่ย อ๋อทำไมแหลกวะ ตัดเอ้ย ได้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 เฮ้ยกลับกลับกูกลับกูกลับ
แล้วก็ท่านมา จี้ด่วนด่วนจี้
กูจะตายแล้วเพื่อนเอ้ย
ด่วนเตะนะจี้ จี้ด่วนเตะ จี้บ่รอดแน่ว่า
เอออีหลีวะแม่ง
ยิงแม่งเอ้า กี้เลยขาวอ่ะ
ฆ่าอยู่บ่เออได้ฆ่าเสย <laughs> อย่ามึงตาย มาละ
แฟนกูแพ้เพชรเว้ย
มึงเล่นตัวดีๆกว่านี้หน่อย แข้งอย่างกากไอ้เหี้ย ออกกับสะท้อนมาเนาะ
ปางเว้ย
บางดิตัวมึง
จี้จี้เอาแม่ จี้เอาเลยจี้
แบ็ค แบ็ค
เดี๋ยวมึงไปส่งอะไรของมึงเนี่ย
กูว่าละ กลับก่อนก็ได้มั้ง ชาร์ดเบดไม่โหดอยู่
ขอนัดนึงก็ตามโอ้แม่ง มาเหี้ย
ไอ้สัตว์กูได้ชักเก็ตเฮดละ มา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 
ไอเล่นเว้ยไม่พี่ต่อยแล้ว
ไปไหนหมดอะ <laughs> หายหมดหายหมด โอ้ ยีบนอมึงออกของได้เท่มากเลยเพื่อน เอาปั๊มเอาปั๊ม แบ็คไปดิแบ็ค เอาแม่งเลยโอ้โห มึงโดนแล้วเพื่อน
กูไม่จ่ายเลยเลย
โอ้ขอโทษที่ แบบเนี่ย
มีลากแม่ง
เอ้า
ลากแม่ง
กูตายเหรอ
แม่งเออ
กูไม่ตายครับกูโหดกูบอกแล้วกูถึก
เหี้ย เหี้ยเรียกตายแล้ว
แม่ง payback เสยเฮ้ย
ตัว
ยาแม่งได้ payback นะ โอ้ย เอาไอ้กระจุมกระจิมตัวนี้ดีกว่า ตายแล้วเอาตัวปลอม <coughs> ปัง ปัง ทำไมถึงยิงกู ผมแบ็คมันไกลเกิน
อะไรเว้ย ยิงไป อ๋อเข้ามัน
เอามันดีทั้งนั้นอ่ะ
โอ้มันมีสตาร์ทเลย โอ้มันกว่าตายเลย
โอ้มันกันโอ้โห มันทำให้มันเป็นอมตะว่ะ เดินไปดิ
ทีมไทยชื่อในฝันมัน
ดูยาดิ เฮียยาไม่ฆ่าหกตายสิบเอ็ด กูตายน้อยสุดในทีมละ ยามันโคตรเมฟเลยไอ้สัส โอ้กูได้ยินเสียงไมค์ใครมันไม่โคตรดังเลย เขาบอกแบ็คชัวร์
มันคือคุยเลย
มึงอะไมค์มึงเสียงดังชิบหายเลยเพื่อน แบ็คมึงตัวเปิดเลย
หลันลาทำไมหลันลา
ให้กูเปิดวะ
เออมึงตัวเปิดเลยอะ
ดูนั่นแหละกูร่วม
จูไม่จู นกหายไปไหนวะ ฮะ จะบอกนะไม่มีนกเนี่ย เอาเอาดิ ขนาดนี้แล้ว แล้วมันก็โหดเกินไอ้เหี้ย
แม่งแจกไอ้เหี้ย ของ
โอ้ย ตายเป็นชาโดเบดไอ้สัตว์ กูว่าละ
ยิ่งคิดสบายใจกู
ไอ้เหี้ยเอ้ย ขายทิ้งดีกว่า ได้ซื้อนี่ โอเค
ยิงมาถึงมันวะ
ขอให้ขอให้ ขอขอ
มันไอเตอร์กูแล้วแบบ ตาย
อีสัตว์ได้ฆ่าเฉยเหี้ย กูมาด้วยความเร็วไอ้หนู
ตาย เหี้ย
โอ้เจ็บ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 เฮจะหมดแล้วเฮจะหมดแล้วเอาดิ ต่อบอ ตายไป อย่าไปกะหรี่เหี้ย
ไอ้เหี้ย อ๋อเหี้ยด้วยแบบ
โอ้กูไปละไอ้เหี้ยโคตรเจ็บ โอ้
โอ้หัวหน้าเข้าไปเลย
<laughs>
นะ
ใครหัวไปไอ้เหี้ย ไอ้อัปปีชิบหาย กูไปแล้วเด้อ กลับบ้านก่อน หกเจ็ดเจ็ดหกก็ เป็นถือ ไม่ใช่
ย่าอย่าเพิ่งย่าย่ากลับก่อนย่า
ยาแม่งเป็นอย่างนี้อ่ะยานะ เดี๋ยวกันปั๊มปั๊บ
ไอ้เหี้ยทางใครวะเนี่ย เดินหาเลยเพื่อน กูถ่าดักเงี้ยมันอยู่ตรงนี้ ตายตายหมด
<laughs> โอ้ยคนแม่งเอ้ยกูบ่ได้เลยเฮียเอ้ย
โดนมา
<laughs> หมดแม่งเอ้ย
โดนมาลากู
<laughs> กูโอ้แม่งแข็งโหดแข็งโหด
โดนมาลากูแต่กูยิงไม่ได้
เอ๊ะอ้าว
เออ
ตาย
ไม่
<laughs> เอาใครไปสดวะ ใครไปสดวะ อ๋อกูโดนสตันโคตรแม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงตัวจอมแม่ง
มานากูบ่มี
โหดเหี้ย
แม่งมานากูหมดเนาะ
เจจีแม่งบางไปหน่อย
มึงดูแข้งมึงดูแข้ง
ย่ากูขอย่ากูขอ
ขอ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 
เหี้ย
รุนสำหรับกูแม่ง รุนแยกล่างแม่งโคตรไร้ประโยชน์เลยใช้ก็ไม่ได้
อะไร
รุนแยกล่าง
<laughs> ปาดแม่งเต็มเลยเฮีย
ดูไปยิงคิดสกอร์นี่หนู
เอาเอาผิดอันไอสัตว์เอ้ยกูโดนลดมานาด้วย ว่าแบ็คแม่งโหดว่ะไอสัตว์
ลากกล้วยจอย
จะได้ฆ่าอยู่แล้ว
โอ้ อะไรวะ โดนบ่อยจังเลย
มาฆ่ากูอีกแล้ว กูอะไรกูวิ่งเยอะ
เฮ้ยชนะเลย
หัวนี่กูทะยานนี่แหละ
<laughs> จบจบจบ